สวัสดีครับผมวันนี้ก็เข้ามาสวนน้องโอมนะครับผม สวนน้องโอม บรรยากาศหนาวๆหกโมงกว่านะครับ หมอกลงตัวนี้ ทั้งหมอกทั้งน้ำค้าง นี่ก็หมดฤดูฝนไปแล้ว อันนี้ก็ไม่ค่อยได้ปลูกอะไรไว้ครับผมถ้าปลูกไว้ก็ ไก่มาเขี่ยอีกก็เลยไม่อยากจะปลูกเท่าไหร่เดี๋ยวทำรั้วก่อน บรรยากาศด้านในครับอันนี้ก็บอกไว้ คลิปก่อนๆก็ประมาณ สองเกือบสามงานครับผมก็ ให้เป็นที่สาธารณประโยชน์ไปอีก อันนี้ก็ผักที่เหลือที่ปลูกไว้เดี๋ยวก็จะได้โละ ปลูกใหม่ อันนี้ถ้า รอดหน่อยก็ไก่จะมาเขี่ยนะครับกลัวไก่จะมาเขี่ยอย่างเดียว เราปลูกไว้มันไม่ ไม่เอาไว้ขายครับผม ส่วนใหญ่ก็จะไว้กินถ้าส่วนใหญ่ อันนี้ก็ร่องรอยของ ไก่ข้างบ้านก็มาเขี่ยนะครับ คนรู้จักกันเนี่ยแหละ อันนี้ก็เขาก็ สูบน้ำเข้านาละ อันนี้ไม่ใช่ต้นข้าวนะครับผม อันนี้ก็สูบน้ำแล้วก็เขาจะไถอีกหว่านอีกรอบนึง นี่บรรยากาศด้านนอกครับ อันนี้ไม่ใช่ต้นข้าว มันใช่ต้นข้าวแต่ว่าเขาไม่เอาว่าข้าวที่เป็นที่เป็นเมล็ดที่ร่วงไปแล้ว เป็นบรรยากาศ ปลูกมะเขือไว้ก็ไม่ค่อยมาดูแลเลยครับไม่ได้รดน้ำวันนี้ นี่ก็เป็นต้น ทุเรียนหมอนทองนะครับ ปลูกไว้จึงปลูกไว้สองต้น ทุเรียนหมอนทอง นี่ต้นหนึ่ง สูงละ ปีนี้อาจจะไม่เท่าไหร่ ปีหน้าก็ ว่ากัน อันนี้จะเป็นบ่อผักบุ้ง บ่อผักบุ้งนี่ก็ไม่ได้หว่านด้วยเมล็ดครับ จะว่าเอา ที่เราซื้อจากตลาด กิ่ง ก้านที่เหลือเรามาปักชำไว้ เราก็จะได้ผักบุ้งในบ่อในหลุมแบบนี้ครับ